สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ JEK DIY คลิปนี้นะครับ จะมาทำการซ่อมลำโพงเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงเสียงแหลมที่ จะ DIY ไว้ใช้งานตอนปีใหม่นะครับ แต่เผอิญว่า มันขาดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เลยจะถอดมาทำการเปลี่ยนไว้คอยใหม่นะครับ ก็ถือโอกาสที่จะเปลี่ยนให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เผื่อว่า ท่านผู้ชมบางท่านนะครับ อาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยจะทำการเปลี่ยนให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านผู้ชมบางท่านนะครับ อาจจะมีลำโพงขาดนะครับ อยากจะลอง ซื้อไว้คอยมาเปลี่ยนอีกนะครับ ลองรับชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการวัดให้ดูนะครับ ว่าดีเสียเป็นยังไงนะฮะ ตั้งมิเตอร์ไว้ในย่านคูณ10นะครับก็ zero adjust ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้มิเตอร์นะครับ แต่ที่ขั้วเลยนะครับ ไม่ต้องผ่าน capa นะครับ ถ้าดีนะครับถ้าไว้คอยไม่ขาดจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ที่เสียงไม่ออกเพราะว่า body เขาแตกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เสียงไม่ออกนะฮะ นี่นะครับแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะก็เลยกลายเป็นว่าเสียงไม่ออกนะครับ ไว้คอยนะครับยังไม่ขาดนะครับ แต่ว่า body แตกแบบนี้นะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะฮะ ผมก็ได้ทำการสั่งไว้คอยมาใหม่นะครับ สั่งมาคู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนตองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไว้คอยแบบไทเทเนียมนะครับ เป็นสั่งเป็นขนาด 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับของใหม่นะฮะ ขนาดก็จะ เท่ากันนะครับกับของเดิมนะฮะ นี่นะครับ สังเกตนะครับว่าตรงขั้วของคอยนะครับ ก็จะแต้มสีแดงไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เราก็จะใส่คาปาเข้าไปในจุดนี้นะฮะ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ หน้าเขาก็จะเป็นหน้าไทเทเนียมนะครับ ที่ระบุตามร้านที่สั่งซื้อมานะครับ สำหรับไว้คอยใหม่นะครับ อาจจะต้องมีการ modify เพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่ารูที่ mark กับจุด mark ของลำโพงตัวเดิมนะครับ จะเหลื่อมกันหน่อยนึงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะยังไม่ลงนะครับ ผมก็จะทำการโมก่อนนะครับ ค่อยใส่ลงไปนะครับ ผมก็จะ mark แล้วก็ใช้สว่านนะครับในการคว้านรูนะครับ ให้สามารถที่จะลงไปในจุด mark ได้นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ลงไปนะครับ ตัวคอยนะครับ ก็จะแนบนะครับกับ ตัวแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอแต่งตัวไว้คอยใหม่แล้วนะครับ เราก็จะทำการประกอบนะครับขันน็อตนะฮะ ครับประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับก็วัดเหมือนเดิมนะครับตั้งที่ย่านคูณ10โอห์มนะครับ ก็เดี๋ยวแต่วัดให้ดูอีกรอบนึงครับจะมีเสียงขึ้นนะครับอย่างนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับทั้ง2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็ทำเหมือนกันกับตัวแรกนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัวเก่านะครับจะนำคาปานะครับมาใส่เหมือนเดิมนะครับคาปาค่าที่ใส่ก็
หลังจากนั้นก็
3.3 ไมโครฟารัดนะครับไม่มีขั้วนะครับตัวนี้ประกอบเปลี่ยนคอยเสร็จแล้วก็จะนำมาใส่หน้าตู้เหมือนเดิมนะครับในจุดเดิมนะครับ
ครับตัวนี้
แล้วผมก็จะทำการบัดจีสายเข้าไปในจุด คาปานะครับเป็นสายสีแดงนะครับหุ้มด้วยท่อหดนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะนำสายขั้วลบนะครับเข้าที่ จุดขั้วลบนะครับแล้วก็หุ้มที่ท่อหดนะครับแล้วก็ประกอบนะครับ ครับสำหรับการเปลี่ยนไว้คอยใหม่นะครับของลำโพงเสียงแหลมนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับใช้ได้นะฮะเสียงที่ออกมาก็ถือว่า ดีเลยนะครับเนี่ย แจ๋วเลยนะครับผม ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะสั่งไว้คอยมาเปลี่ยนเองนะครับผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปตรงคำอธิบายและก็ตรงคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการแบ่งปันประสบการณ์ในการเปลี่ยนไว้คอยให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการ ไปทำเองนะครับผมครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ